ปิดหูดูปากฉบับเดอะสกาค่ะ ถ้ามีสาวสวยมาถามทางจะตอบว่าอะไร
รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ เนี่ยเฮ้ย มีสาวสวยมาถามว่ารูปไม่หล่อเลยครับมีสิทธิ์เปล่า ใหญ่มีครั้งที่สอง
งง งงเป็นไก่ตาแตก
งงเป็นไก่ตาแตก
ถ้าพี่บี้สะดุดล้มจะพูดว่าอะไร
ตลกเหรอ ตลกเหรอ
ถ้าเพื่อนเป็นพระจะทักว่าอะไร
โกยพยม
มึงสิกระเทย
ถ้าคุณพบว่าตัวเองเป็นโรคร้าย คุณจะรู้สึกยังไง
สามตัวที่เราว่า
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
เลิศมากแม่ เลิศมาก
นางฟ้ากับยาพิษ
สวยอันตราย
เลิศมากแม่
ถ้าแฟนจับได้ว่ามีกิ๊ก จะตอบว่าอะไร
สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
มันจ้าซะเหลือเกิน
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
พี่ลองมาหมดแล้ว